วันนี้มาแชร์เรื่องการออกกำลังกายนะคะ เนื่องจากว่าเราเป็นคนรักการออกกำลังกาย เป็นคนรักษาสุขภาพนะ อยากให้เป็นคนมีสุขภาพดี อันนี้ไม่ทราบว่าท่านใดเป็นอย่างพี่นกหรือเปล่านะคะ ไม่ทราบว่าท่านใดเป็นอย่างพี่นกหรือเปล่านะคะ มีอยู่วันดีคืนดีหลังจากที่เราเป็นคนรักสุขภาพนะ ชอบออกกำลังกาย ออกกำลังกายมากว่า 30 ปีนะ รักการออกกำลังกาย พี่นกออกกำลังกายมากว่า 30 ปีนะคะ มีวันหนึ่งก็เกิดอยากจะรู้ว่าระบบต่างๆในร่างกายเราเป็นยังไงได้ มีเครื่องวัดที่ฟิตเนส พี่นกก็ไปวัดเครื่องวัดนะคะ เครื่องวัดบอกว่าพี่นกเป็นคนมีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้ออ่อนๆ กล้ามเนื้อน้อยกว่าร่างกายปกติของคนอายุเท่านี้จะต้องมีกล้ามเนื้อพอดีพอดีเท่าไหร่เนาะ โค้ชก็เลยบอกพี่นกว่าพี่นกชอบเล่นแต่คาร์ดิโอ พี่นกก็เลยสงสัยว่าคาร์ดิโอคืออะไรหนักหนานะ พี่นกก็เลยมาหาข้อมูลใน Google นะ หมอหลายๆท่านก็ได้แชร์ว่าคาร์ดิโอเนี่ยมันหมายความว่าการออกกำลังกายที่แบบว่าเน้นการกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต การเผาผลาญที่แบบว่าเสริมสร้างกล้ามเนื้อหัวใจ <laughs> เสริมสร้างกล้ามเนื้อหัวใจนะ เขาบอกว่ายิ่งระบบการไหลเวียนโลหิตดี มันก็จะส่งผลทำให้เลือดไปสามารถไปหล่อเลี้ยงเซลล์ต่างๆได้ดียิ่งขึ้นนะคะ เซลล์แข็งแรง ร่างกายเราก็จะแข็งแรงนะคะ แล้วทีนี้อะไรบ้างที่เรียกว่าเป็นการออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอนะ พี่นกก็ไปหาข้อมูลอีก ก็อ๋อ การออกกำลังกายจากคาร์ดิโอคือวิ่ง เล่นเทนนิส ว่ายน้ำ หรือว่าปั่นจักรยาน เรียกว่าคาร์ดิโอนะ ทีนี้ว่าอันเนี้ยมันน่าจะยังไม่ครอบคลุม พี่นกก็เลยดูว่าการออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอเนี่ยมันมีมาตรฐานแบบไหน หรือว่ามีแนวทางการคิดแบบไหนก็คือ ข้อจำกัด คาร์ดิโอคือการออกกำลังกายที่ทำให้เรามีเขาเรียกว่าอะไรนะ ความเต้นของหัวใจมากกว่าปกติ 50-75% เต้นหัวใจจะเต้นมากกว่า 50-75% เรียกว่าการออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอนะคะ อันเนี้ยเราจะรู้ได้ไงว่าการเต้นของเราพอดียังไงนะคะ เราก็ดูเอา 220 ลบอายุ มันจะออกมาเป็นจำนวนการเต้นของหัวใจเราใน 1 นาทีนะคะ พี่นกก็เอา 220 ลบอายุนะคะ มันจะออกมาเป็นจำนวนเต้นของหัวใจคนเราต่อ 1 นาทีในช่วงอายุนั้นๆนะคะ ด้วยความรักพี่นกเซลล์อัจฉริยะ สวัสดีค่ะ